กรมการพัฒนาชุมชนได้มีการดำเนินการสนับสนุนการดำเนินงานศูนย์จัดการกองทุนชุมชน ตั้งแต่ปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผ่านกิจกรรมศูนย์การจัดการกองทุนชุมชนบริหารจัดการหนี้ สำนึกดีแผนดีบริหารหนี้ได้ เพื่อส่งเสริมวินัยทางการเงิน และสนับสนุนอาชีพแก่ครัวเรือนเป้าหมาย วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับศูนย์การจัดการกองทุนชุมชนบ้านนาฝาย หมู่ที่ แปด ตำบลบ้านเวียง อำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่กันครับ ที่นี่ได้ชื่อว่าเป็นศูนย์การจัดการกองทุนชุมชน สู่การเป็นต้นแบบ ด้านการบริหารจัดการหนี้จำนวนหนึ่งใน สิบแปด แห่งทั่วประเทศ จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านนาฝายนะครับ เริ่มแรกก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนะครับ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ โดยการสนับสนุนของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอร้องกวางนะฮะเริ่มแรกนะครับมีอยู่ แปด กองทุนนะครับ โดยการระดมทุนได้เงินหมุนเวียนอยู่ที่ สามล้านสามแสนสองหมื่นหนึ่งพันแปดสิบ บาทนะครับต่อมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้เปลี่ยนชื่อนะครับจากสถาบันการจัดการเงินทุนชุมชนเป็นศูนย์จัดการกองทุนชุมชนนะครับณตอนนี้มีกองทุนอยู่ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด กองทุนนะครับมีทุนหมุนเวียนอยู่ทั้งหมด สิบล้านสามแสนสามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยแปดสิบ บาทครับแปดกองทุนเนี่ยจะมีคณะกรรมการอยู่แล้วแต่ว่าเมื่อมาเป็นศูนย์จัดการกองทุนชุมชนเนี่ยเราจะตั้งจัดตั้งคณะกรรมการใหม่โดยที่ให้คณะกรรมการของกลุ่มเดิมเนี่ยมาเป็นคณะกรรมการของของศูนย์นะครับแล้วก็จะแบ่งเป็นฝ่ายบริหารนะครับฝ่ายเร่งรัดหนี้หนี้สินเนาะฝ่ายพิจารณากู้แล้วก็ฝ่ายปล่อยกู้นะครับแล้วก็ฝ่ายเบิกถอนนะครับ
ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านนาฝายของเราเรามีขบวนการก็คือหนึ่งรวบรวมหนี้ของกลุ่มกองทุนและสมาชิกนะคะเราสำรวจว่ากองในหมู่บ้านของเรามีกองทุนอะไรบ้างสมาชิกเป็นหนี้อะไรบ้างเมื่อเราได้ข้อมูลแล้วเราก็จะมาจัดประเภทนะคะจัดประเภทของสมาชิกว่าสมาชิก ของเราปัจจุบันได้กู้กับเงินกองทุนอะไรไปบ้าง เมื่อเราได้ทราบข้อมูลแล้ว เราก็จะมาปรับโครงสร้างหนี้ให้สำหรับสมาชิกนะคะว่าสมาชิกของเรา สามารถที่จะกู้เงินกองทุนของเราได้ในกองทุนอะไรบ้าง ซึ่งเราก็ต้องมีการจัด ประชุมคณะกรรมการนะคะ ก็คือขั้นตอนที่สี่นะคะ สุดท้ายนะคะ คือเราตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราจะต้องลดปลดหนี้ครัวเรือนของเรา ให้ได้หนึ่งสัญญาหนึ่งครัวเรือนค่ะ ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนของเราเนี่ยมีโมเดลหรือว่ารูปแบบที่จะนำเสนอให้กับสมาชิกได้เลือกว่า จะใช้โมเดลในการตัดสินใจในการกู้อย่างไรนะคะ ทางศูนย์จัดการกองทุนชุมชนก็เลยได้มีโมเดลขึ้นมาก็คือ หนึ่งสามหนึ่ง ครัวเรือนมั่งคั่งขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะให้สมาชิกเลือกกู้ได้ตามความเหมาะสมสำหรับครัวเรือนของตนเองค่ะ หนึ่งสามหนึ่ง ครัวเรือนมั่งคั่งคือ หนึ่ง คือการกู้ระยะ สั้น หนึ่ง ปี สาม ก็คือการกู้ระยะยาว สาม ปี หนึ่ง ก็คือการกู้กองทุนหมู่บ้านระยะเวลา หนึ่ง ปี และครัวเรือนมั่งคั่งเป็นการส่งเสริมการออมให้สำหรับสมาชิกในศูนย์จัดการกองทุนชุมชนค่ะ
ได้มีหนี้เยอะแยะเลยเจ้า มีหนี้หลายกองทุนหลายหลายตี้หลายแห่งอะเจ้าหนี้นอกระบบก็มีนะเจ้า แล้วที่นี่พอดีทางหมู่บ้านเพิ่นจัดตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชนขึ้นมานะเจ้า เจ้าก็ได้เข้ามารวมเป็นสมาชิก ก็ได้กู้เงิน จากศูนย์ ระยะสามปีเจ้าคือว่าผ่อนส่ง เป็นงวดงวดสามปีนะเจ้า ผลดีของศูนย์นี่ก็มีเยอะ เปิ้นก็มี ข้อแนะนำ เกี่ยวกับการที่เฮาเฮาจะเอาเงิน ส่วนที่เขากู้ไปเนี่ย ว่าต้องไปเนี่ยจะได้จะได้มีการวางแผนนะอย่างจะได้นั่นเจ้าถ้าเจ้ากันยากตามอันเนาะ แล้วก็มันก็ ประสบความสำเร็จนะเจ้าตามที่เปิ้นแนะนำมาเฮาก็ มีเงินชำระหนี้เปิ้นจนหมด แล้วก็มีเงินเหลือออมไม่ต้อยนะเจ้า
มีหาเงินเป็นหนี้ธกสและก็ญาติพี่น้องที่เอาไปส่งลูกเรียนด้วยตอนนี้ สถาบันเขาจัด เงินกองทุนมาก็ผมก็เลยเข้าร่วมเป็นสมาชิก แล้วก็เข้าไป เป็นสมาชิก เงินสามปีที่ว่า ผ่อนส่งให้ทางกองทุนสามปีเขาช่วยบริการหลายอย่างครับแค่ว่าเวลาเงินไม่พอทุนแบบว่าเอามาซื้อเมล็ดพันธุ์ต่างๆ กล้าไม้หรือว่าที่ว่าเงินไม่พอใช้ก็เอามาเป็นทุนต่อไปก็ได้ครับเวลามีผลกำไรก็เอาคืนที่ทางศูนย์ได้เลย
ขบวนการ สำหรับศูนย์จัดการกองทุนชุมชนนะคะที่ให้ประสบผลสำเร็จก็คือ หนึ่ง เราส่งเสริมสมาชิกนะคะให้ทุกคนมีความรู้ความเข้าใจโดยการประชุมสมาชิกทุกเดือนนะคะแล้วก็สองก็คือส่งเสริมการออมเงินให้สำหรับสมาชิกนะคะซึ่งการออมเงินนี้ทางศูนย์ของเราก็จะได้เปิดทุก วันทำการก็คือวันศุกร์นะคะเป็นการส่งเสริมการออมเงินให้สำหรับสมาชิกนะคะสามเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะก็คือการทำบัญชีครัวเรือนค่ะเรามุ่งเน้นให้สมาชิกครัวเรือนทุกครัวเรือนจัดทำบัญชีครัวเรือนเพื่อจะได้รู้ว่าครัวเรือนของเรามีรายรับรายจ่ายเท่าไหร่สามารถจะออมเงิน สำหรับเดือนนี้เท่าไหร่ค่ะสำหรับศูนย์จัดการกองทุนชุมชนของเรานะคะนอกจากเราจะส่งเสริมอาชีพหลักในการทำเกษตรแล้วนะคะเราก็ยังส่งเสริมอาชีพเสริมอาชีพเสริมของเราที่ทางศูนย์จัดการกองทุนได้ส่งเสริมก็คือกลุ่มทำแคบหมูแล้วก็กลุ่มทำกล้วยฉาบนะคะซึ่งตอนนี้ที่กลุ่มได้ให้งบสนับสนุนไปในการทำเราก็อยากจะส่งเสริมกลุ่มให้มีประสิทธิภาพแล้วก็มีรายได้สูงขึ้นคือปัจจุบันนี้ทางกลุ่มก็มีช่องทางการจำหน่ายในแค่ตลาดในหมู่บ้านแล้วก็ตลาด ต่างต่างหมู่บ้านตำบลแล้วก็ เวลามีกิจกรรมอะไรก็นำสินค้าไป ขายเพื่อที่จะได้รายได้เสริมนอกจากนี้ทางศูนย์ของเราก็อยากจะส่งเสริมให้กลุ่มเนี่ยเป็นสินค้า โอท็อป ค่ะเพื่อที่จะได้ขยายตลาดเพิ่มมากขึ้นและนอกจากนี้นะคะเราก็จะให้ความรู้ในเรื่องของ การขายออนไลน์แล้วก็ลงทาง เฟซบุ๊ก นะคะเพื่อที่จะเป็นช่องทางในการ จำหน่ายสินค้าของกลุ่มเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ในอนาคตคาดหวังที่จะเป็นหมู่บ้านปลอดหนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ จะเพิ่มในเรื่องของสวัสดิการให้กับสมาชิกให้ให้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ จะเป็นศูนย์ต้นแบบให้กับระดับอำเภอและจังหวัด สำหรับ ศูนย์ที่กำลังจะก่อตั้งขึ้นใหม่ครับผม
จะเห็นได้ว่าศูนย์การจัดการกองทุนชุมชนบ้านนาฝาย มีกระบวนการการจัดการกับหนี้สินครัวเรือนของสมาชิกอย่างเป็นระบบ อีกทั้งยังสามารถเสริมสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนอีกด้วย จึงไม่น่าแปลกใจเลยครับว่า ศูนย์การจัดการกองทุนชุมชนบ้านนาฝาย จะเป็นหนึ่งใน สิบแปด ศูนย์ต้นแบบด้านการบริหารจัดการหนี้ที่ได้รับการยอมรับระดับประเทศ